สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ไปเข้าครัวกับป้าอีกนะ เราไปทำแกงเขียวหวานกันค่ะ เวลาทำแกงเขียวหวานป้าจะไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่นะคะ จะเน้นไปที่ผักมากกว่า ผักที่ป้าจะใช้วันนี้ก็จะมีมะเขือเปราะถั่วฝักยาว แล้วก็โหระพา ส่วนพริกแดงๆเนี่ยจะเอาไว้ตกแต่งตอนที่เสร็จแล้วค่ะ เราก็กะจำนวนเอานะจะเอามากน้อยแค่ไหน ถ้าทำแค่ชามสองชามก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะค่ะ เอาแค่นี้ก็พอละ เราไม่ได้ทำเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านนี่นะ ใส่เยอะไปทำมากไปเดี๋ยวเหลือก็จะไม่อร่อยอีก จริงไหมคะทุกคน เด็ดใบโหระพาเตรียมไว้ค่ะ ถั่วกับมะเขือเนี่ยก็หั่นๆแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเกลือนะ เพราะว่ามะเขือเนี่ยตัวดีเลย ขืนหั่นทิ้งไว้ ดำจ้า เสร็จแล้วป้าก็จะไปผัดพริกแกง ใช้กะทินิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราจะใช้หมดทั้งกล่องนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนที่เราผัดพริกแกงเราจะใช้แค่เล็กน้อยก่อน พริกแกงอันนี้ป้าซื้อมานะ ซื้อสำเร็จมาเจ้านี้อร่อยค่ะ แต่ป้าจะขอใส่กะปิเพิ่มไปอีกนิดนึง แล้วก็ผัดรวมกัน ผัดให้หอมเลย ผัดพริกแกงหอมดีแล้ว วันนี้ป้าจะทำเป็นเขียวหวานไก่นะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ เนี่ยใส่แค่นี้ไม่เยอะเลย ใส่ไปนิดหน่อยพอ เพราะว่าชอบกินผักมากกว่า แล้วก็ป้าจะใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน่อย อยากจะได้กลิ่นหอมๆของใบมะกรูดค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องฉีก ไม่ต้องหั่นเลย เพราะว่าตอนสุดท้ายป้าจะเอาใบมะกรูดอันเนี้ยทิ้งไป หอมดีแล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไป วันนี้ป้าใช้กะทิกล่องค่ะ สะดวกดี ยี่ห้อนี้ก็หอมดีด้วยนะ มันก็แล้วแต่ยี่ห้อนะ ลองเลือกดู เสร็จแล้วก็ผัดต่อให้หอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เดือดผุดๆ หอมดีแล้ว ก็ใส่มะเขือกับถั่วตามลงไปเลยจ้า มะเขือกับถั่วที่เราแช่น้ำเกลือไว้ตอนแรกอะนะ ไม่ต้องใส่ไปทั้งน้ำนะ เราแค่แช่น้ำไว้กันมะเขือดำเฉยๆนะตะกี้ แล้วป้าก็เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อย ปิดฝาเพื่อให้ตัวผักเนี่ยนิ่มกว่านี้อีกสักนิดนึง เพราะที่บ้านป้ามีแต่คนฟันดีๆทั้งนั้นเลยทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องทำให้ผักนิ่ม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 จ้ะ โอ้ยหอมน่ากินจริงๆเลยทุกคน ตอนนี้เราก็จะปรุงรสกันแล้วนะคะ ป้าไม่ได้ใส่อะไรเยอะ ใส่แค่ซุปก้อนไปก้อนหนึ่ง น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บเนี่ย แค่นี้แหละ อร่อยแล้ว วันนี้ป้าตั้งใจทำแกงเขียวหวานที่มีน้ำขลุกขลิกนะ ไม่ ไม่เอาแบบที่มีน้ำเยอะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันข้นไปอ่ะ ก็สามารถเติมน้ำได้ อันนี้แล้วแต่บ้านเลยนะ ของป้าก็เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ใบโหระพาเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ เราใส่ใบมะกรูดตอนแรกไปผัดกับพริกแกง เพราะว่าเราอยากจะได้กลิ่นของใบมะกรูดเนาะ ถึงตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นแล้วแหละ คีบทิ้งไป พอคีบทิ้งออกไปแล้วก็อย่าลืมฉีกใบมะกรูด โรยลงไปด้วยนะจ๊ะ จะได้กลิ่นหอมๆอีกรอบหนึ่ง เอาละ หอมไปสามบ้านแปดบ้าน ตักใส่ชามได้เลยจ้า แกงเขียวหวานไก่น้ำขลุกขลิก ตกแต่งด้วยพริกแดงๆ นี่ป้าทำสุดฝีมือแล้วนะ สวยไหม พริกเนี่ย ไม่รู้เขาทำไงเนาะ ออกมาเป็นฝอยๆ สวยๆ แต่พอเราทำ อืม ไม่เป็นไร กินได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ช่วยกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณค่ะ